วันนี้นะคะใครสงสัยว่า TikTok จะเอามาสร้างธุรกิจอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้จรินพาไปแกะรอยนะคะ แล้วก็แกะเคล็ดลับว่าคุณจะเข้าไปเล่น TikTok เนี่ย คุณจะสามารถเอาไปสร้างธุรกิจอะไรอย่างไรได้บ้าง มาติดตามคลิปนี้กันได้เลยค่ะ หลายคนนะคะเข้ามาเริ่มทำใน TikTok สิ่งแรกเลยที่จอยรินอยากจะให้ลองดูก่อนนะจอยรินไปแกะรอยคนดังนะคะใน TikTok มาให้ดูค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจก่อนเริ่มต้นที่เราจะเข้าไปนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเขาทำอะไรมาอย่างไรบ้าง คนดังใน TikTok ตอนนี้นะคะ ต้องขอยกตัวอย่างนับถือมากๆนะคะ ครูมัตซีนาบอนนะคะ ใครยังไม่เคยฟังเพลง Occupation Occupation มัตซีนาบอนมัตซีนาบอนใครยังไม่เคยฟังคลิปนี้ยังไงลองไปหาฟังที่ช่องของครูมัตซีนาบอนนะคะ วันนี้เจรินไปตามแกะรอยนะคะ ความสำเร็จกว่าที่ครูมัตซีจะได้ล้านวิวนะคะ ครูมัตซีทำอะไรมาบ้าง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเป็นกำลังใจแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะสามารถทำแล้วเราจะต่อยอดธุรกิจของเรายังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงจอยรินขอมาพูดคุยกันจุดนี้ก่อนนะ ก็คือครูมัตซีเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่นาบอน33 ปีค่ะ แล้วด้วยความที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องมาสอนออนไลน์ เลยทำคลิปขึ้นมาเป็นเพลงภาษาอังกฤษสำเนียงปักใต้นะคะ เชื่อไหมคะว่าครูมัตซีเนี่ยทำคลิปมานะคะ ครั้งแรกเนี่ยทำเมื่อวันที่ 25 เดือน 3 ปี 2021 เริ่มทำคลิปแรกนะคะ ปล่อยออกมา และทำมาทั้งหมดจนถึงวันที่ 31 นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 125 คลิปด้วยกัน และที่สำคัญก็คือในช่วงแรก 34 คลิปแรกเนี่ยทำการ cover เพลงของคนอื่น เพลงพุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาแต่งตัวนะคะ สวยงามนะ ยอดวิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13,000 ถึง 81,000 แล้วก็อีก 35 คลิปถัดมาเนี่ยเป็นสอนเต้น เพราะว่าครูมัสซีเนี่ยเขาเก่งเรื่องเต้นด้วยนะคะ เขาก็มีการสอนเต้น 20 คลิปหลังเนี่ยเป็นการแต่งเองร้องเองค่ะ เชื่อไหมคะ เพียงแค่เพลงที่ 8 เท่านั้นทำให้แตะ 1 ล้านวิวแรกในเพลง Family แต่เรายังไม่เคยรู้จักถูกไหมทำต่อเนื่องมาค่ะ เพลงที่ 20 ถึงจะมาเป็นเพลง Occupation นะคะ อยู่ที่ 21.6 M นะคะ ก็คือล้านวิว สังเกตไหมคะว่าการที่เราจะทำ TikTok หรือทำแพลตฟอร์มอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือครูมัสซีเนี่ยเขาต้องทำต้องเปลี่ยนต้องปรับมาเป็นอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วก็อาจจะต้องส่งสื่ออะไรต่างๆ ในการที่จะสอนเด็กเลยได้ทำช่องนี้ขึ้นมานะ และด้วยความที่เป็นตัวเองนะ ด้วยความที่เป็นตัวตนแล้วก็มีความสนุกสนาน ลองไปดูในช่องของครูมัสซีได้นะคะ แต่งตัวจะแบบสีสันสวยงาม มีเพลงภาษาอังกฤษมาสอนนะคะ เป็นคำศัพท์ต่างๆนะ ตรงเนี้ยก็ไปสอนเด็กโหบอกได้เลยว่า 125 คลิปครูมัสซีทำต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องมากๆ หลังจากที่เพลง Occupation หรือคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นไวรัลขึ้นมานะคะ มีคนติดตามเยอะ หลังจากนั้นมี Shopee นะคะ เข้าไปให้ครูมัสซีเนี่ยได้ออกแบบเพลงนะคะ แล้วก็ร้องแล้วก็ใส่ลงไปในช่องของครูมัสซีนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ อันนี้มันต้องมีการเกิดงานเกิดขึ้นนะ สังเกตได้ว่าถ้าเราจะเข้ามาทำใน TikTok สร้างตัวตน สิ่งแรกที่คุณครูมัสซีเป็นจริง ๆนะคะ นั่นก็คือเป็นคนสนุกสนานจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ชอบกิจกรรมในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยเป็นตัวตนที่แท้จริงเลย ดังนั้นเลยมีการทำได้ต่อเนื่องพอต่อเนื่องทำด้วยความสนุกทำด้วยความชอบ แล้วก็สนุกทุกวันที่ได้ออกมาหน้ากล้อง เห็นอะไรไหมคะ การที่เราจะอยู่บนโลกออนไลน์ได้นะคะ เราต้องเป็นตัวเองค่ะทุกคน เราต้องค้นหาสิ่งที่เราชอบ แล้วก็นำเสนอออกมาบนโลกออนไลน์นะคะ นี่คือจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำงานได้ต่อเนื่อง เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะทำแพลตฟอร์มอะไรก็ตาม เราจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราจะทำเพื่ออะไร เมื่อเรารู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรแล้วยังไม่พอนะคะ เราต้องรู้ตัวตนข้างในค่ะ ว่าเราจะเอาอะไรออกมาเสนอที่ทำให้เรามีความสุข การทำงานบนโลกออนไลน์นะคะ เราอย่าเอาข้างนอกมาบังคับเรานะคะ เราต้องเอาจากตัวเราออกไปค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราทำงานแบบไม่ได้ทำงาน นั่นก็คือมีความสนุกสนานด้วยเหมือนครูมัสซีนึกออกใช่ไหมคะ เมื่อเราทำสิ่งที่ชอบในเวลาที่ยาวนานมากพอจะมี FC เกิดขึ้นนะคะ จะมีคนที่ชอบในแบบเราอยู่ที่ว่าคุณต้องค้นหาให้เจอนะว่าคุณจะให้ความสนุก หรือคุณจะให้ความรู้คุณต้องเลือกให้ได้นะคะ ถ้าคุณเริ่มเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม TikTok สิ่งหนึ่งก็คือคุณลองไปเล่นก่อน ว่าคนในเนี้ยเขาเสพอะไรกันเขาชอบคลิปประมาณไหน ถ้าเราจะต้องทำเกี่ยวกับธุรกิจของเราเนี่ยเราจะต้องถ่ายประมาณไหน เขาชอบดูประมาณไหนวิวอันไหนที่ดูเยอะเราดูเป็นข้อมูล แล้วเราก็มาผนวกกับตัวเราที่เป็นคนทำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยแล้วเอามาผสมผสานกันค่ะ แล้วเราก็ทำออกไปในแบบของเรา ซึ่งตรงนี้แหละค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำได้นาน พอเราทำได้นานนะคะ มันก็จะเกิดการจดจำเมื่อคุณอยู่บน TikTok นานพอแล้วคุณหากลุ่มเป้าหมายนะคะ คุณสามารถเป็นที่รู้จักในกลุ่มว่าที่ลูกค้าของคุณได้ผ่านคอนเทนต์ที่คุณนำเสนอไปนี่แหละ และที่สำคัญคือ TikTok เนี่ยเขาให้มีการ plug in นะคะ เพื่อที่จะต่อไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น ถ้าคุณมี YouTube อยู่แล้ว คุณเอาลิงก์ URL มาเสียบได้ คุณเอา Instagram มาวางได้ และคุณเอา Twitter มาวางได้ 3 ช่องทางนี้นะคะ เป็น 3 ช่องทางที่สามารถที่จะต่อยอดจาก TikTok ได้เลย แล้วคุณก็สามารถที่จะเอาคนจาก TikTok นะคะ ไปติดตามในช่องต่างๆ ของคุณให้มียอด follower มากขึ้นได้ เมื่อคุณสะสม follower มากพอ คุณก็สามารถที่จะ switch เป็นสินค้าหรือบริการที่คุณต้องการได้ แต่เริ่มต้นเลยก็คือคุณจะต้องสนุกและเป็นตัวเองพร้อมกับให้คุณค่ากับผู้คนคำว่าคุณค่าเนี่ยมันหมายถึง คุณอาจจะให้ความสุข คุณอาจจะให้แรงบันดาลใจ คุณอาจจะให้ความสนุกอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ธุรกิจหรือการใช้แพลตฟอร์มเนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุด เราไม่จำเป็นจะต้องมีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านคน แค่หลักพันหลักหมื่น คุณก็สามารถสร้าง FC ตัวจริงของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่คุณต้องออกมานะคะ ให้เขาเห็นมากพอแล้วก็ให้เขารู้จักคุณผ่านหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถใช้แพลตฟอร์มใหม่ ไม่ว่าจะเกิดแพลตฟอร์มไหนเกิดขึ้นนะคะ คุณจะต้องมาวาง flow ของธุรกิจของคุณให้ดีก่อนนะ ไม่เช่นนั้น 24 ชั่วโมงของคุณเนี่ย มันจะทำให้รู้สึกว่าคุณทำงานเยอะไปแล้วมันไม่เกิดผลงาน ดังนั้นไม่ว่าจะมีแพลตฟอร์มอะไรเกิดใหม่นะคะ ถ้าคุณรู้ว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนของงานของคุณ คุณจะสามารถวางแผนงานออกมาแล้วทำงานได้อย่างไม่สับสนเลยค่ะ และสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือนักธุรกิจคนไหนจะไปเต้นบน TikTok ตอนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเต้นนะคะ ไม่ต้องเต้นก็สามารถที่จะสร้าง follower หรือว่าสร้างยอดขายได้สำหรับเจ้าของธุรกิจหรือนักธุรกิจท่านใดอยากจะใช้ TikTok เป็นช่องทางในการสร้างตัวตนบอกเลยว่าเหมาะมากๆค่ะ แล้วก็ยุคนี้สมัยนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเต้น เจ้าของกิจการหลายคนบอกอุ้ยไม่อยากทำ TikTok เพราะว่ากลัวต้องเต้น ไม่ต้องเต้นก็ได้ค่ะจอยรินมีเทคนิคดีๆ มากมายเลยค่ะ ในการที่จะทำให้คุณไม่ต้องเต้นแต่ก็ได้ยอดนะคะ ในคอร์สที่ช่วยให้คุณทำธุรกิจผ่านแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ และทำให้เกิดยอดได้ ถ้าใครนะคะมองเห็นว่าแพลตฟอร์ม TikTok เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะขยายการตลาดของคุณได้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ กับคอร์ส TikTok Marketing ค่ะ สร้างยอดขายขยายผู้ติดตามด้วยพลัง TikTok ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่ Line @coachjoyrin นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะสำหรับใครที่สนใจแพลตฟอร์มใหม่อย่าง TikTok ค่ะ และท่านใดนะคะที่อยากจะรู้เรื่องการตลาดออนไลน์แบบนำไปใช้ได้จริงนะคะ ก็กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ มีเทคนิคดีๆ ไว้เพียบเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ